สวัสดีครับ อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeamนะฮะ โอ้โหไม่ได้เจอกันมานานนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน งานหกล้อก็ไม่ค่อยได้มีวิ่งแล้วฮะ เพราะว่าหน้าฝนแล้ว พอดีผ่านมาเห็นแคท 320D2 ครับ คิดถึงหัวหน้าโจ้ยขึ้นมา ก็เลยลงมาถ่ายให้เพื่อนๆ ชาว YouTube FC ทุกท่านได้หายคิดถึงกันสักหน่อย นี่ มาดูบรรยากาศการทำงานครับ ทำถนนครับของบริษัทศรีประโคนชัย โดยมีเจ้า HITACHI zaxis 200 เป็นคนตักดิน ใส่6ใส่10 ล้อนะฮะแล้วก็นี่มีรถไดนาแพ็คครับรถล้อหนามเป็นตัวบดอัดครับ นี่ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ตกบ่อยมาก จนหกล้อแมคโครบ้านกวดนี่ หยุดทำงานกันไประยะหนึ่งแล้วช่วงนี้ ตอนนี้เจ้าแคท 320D ครับกำลังจะเอาดินที่เปียกๆครับ เอาออก เพราะว่าถ้าทำถนนนี่ถ้าเจอดินเปียกสภาพแบบนี้เอามาทำถนนไม่ได้นะ ต้องคัดเอาออกครับคัดเอาออกแล้วก็เกลี่ยดินแห้งลง นี่ฮะ นี่ครับกำลังรื้อออกครับ นี่ มีเศษวัชพืชไม่ได้นะพวกรากไม้เศษไม้นะฮะ นี่ต้องตักออกให้หมดอย่างนี้ฮะ พอเกลี่ยได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็จะเอาดินแห้งลงไปฮะ แล้วมีตัวล้อหนามนี่เป็นตัวบดทับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ นู่นHITACHIกำลังตักใส่10 ล้ออ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ดินนะเอามาเทแล้ว แต่ทีนี้ไม่ได้บดอัด ฝนมันตกลงมาดิ เปียกเละ กว่าจะตีดินให้มันแห้งได้ต้องใช้เวลาครับ ก็ทำการเสียเวลาไม่เอา ขุดออกเลย นี่ฮะอันนี้ ขุดออกเลยฮะ โอ้10 ล้อฮะ ขุดโซ่เลยฮะนี่ กี่แรงแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้ ลมก็แรงครับตอนนี้ บรรยากาศก็ครึ้มอยู่ เมื่อวานบรรดาแมคโครนี่จอดนะ ไม่ได้ทำงานจอดกันหมดครับ ช่วงนี้รถแมคโครบ้านกวดก็ที่ผมอยู่ก็ พากันจำศีลแล้วครับช่วงนี้เข้าพรรษาจำศีลกันแล้วฮะ นี่ ก็คงเอาไปเทที่สต็อกแหละที่ของบริษัทเองแหละ เอาไปเทไว้นั่นแหละเวลาแห้งค่อยเอามาใส่กลับคืน เวลาทำถนนมีโครงการอะไรดินแห้งก็ได้ตักเข้ามาเหมือนเดิมฮะ มีประโยชน์นะอย่าเอาไปทิ้งขว้างไม่ได้ฮะนี่เขาเอาไปเก็บไว้นะฮะ เหนื่อยนะ เหนื่อยหน่อยครับช่วงนี้ ทำงานหน้าฝนเนี่ย นี่แหละไอ้ตรงที่มันเปียกข้างๆเห็นไหมไปถึงรถบดล้อเรียบอ่ะ ต้องเอาออกให้หมดเลยนะมันเปียก ขูดออกให้หมดให้มันถึงดินแห้งฮะ เดี๋ยวไปดูเจ้าแคทต่อ นู่น เจ้าแคทก็เอาดินเปียกออก เอาดินแห้งใส่ลงไปฮะ นี่เดี๋ยวเราจะเจอรถบดล้อหนาม CX 5634ฮะ ของแคทครับ เดี๋ยวจะบดอีกทีหนึ่งบดให้แน่น อ้าวเอาแล้วครับเริ่มแล้ว ดูซิว่ามันจะยุบลงไปเยอะไหม โอ้โห รับแรงสั่นสะเทือนได้ยังถึงผมเลยฮะ ยืนถ่าย YouTube นี่ แรงสั่นสะเทือนถึงผมเลยนะ ดูซิว่าจะยุบลงเยอะไหม นี่หลังจากเจ้าแคทเกียร์เอาดินเปียกออกแล้วเอาดินแห้งโรยลงมาฮะ โอ้ยุบลงไปเหมือนกันครับนี่ ต้องให้แน่นนะ เพราะว่า รถสิบล้อจะต้องเอาดินมาเทอีกครับ เวลาลงมาจะได้ไม่ยุบ นี่ตรงนี้มันซอฟครับหรือว่ามันยุบ ถ้าเอาดินมาลงนี่ ต้องเกตมิกไว้เลยนะบดไว้เลยนะ ไม่ได้ระดับไม่เป็นไรครับต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน นี่ก็ยุบลงไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ดูฮะ นี่อีกสักหน่อยรถสิบล้อก็จะเอาดินมาเทบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวตักเอาพวกเศษไม้พวกดินเปียกนี่ออกไปฮะ แผนกตักออกก็ตักออกแผนกเอามาใส่ก็มาใส่ฮะ อ่ะหันไปดูHITACHIก่อนทำอะไรต่อ นี่มาปรับแล้วครับปรับรอยที่ขูดออก ดินนี้มันก็ใช้ได้นะ แต่ต้องรอให้มันแห้งก่อนครับ ถ้าเอารถเกตมิกไปมิกมานี่มันแห้งได้ก็น่าจะใช้ได้ครับ แต่ตอนนี้มันเปียกต้องเอาออกก่อนฮะ โอ้โหเจอ200ใหญ่ๆนี่ สะใจไปเลยครับเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณเที่ยวหนึ่งมั้งก็จะหมดเลยฮะ ช่วงนี้หาที่ถ่าย YouTube ยากครับ รถได้จำสิงกันเยอะแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นี่เป็นไงบทพอยัง ไม่พอใจครับ ยังบดต่อไปเรื่อย ดูฮะ รับรองแน่นแน่นอนครับโอ้ถ้ามีรถอย่างนี้บดหน้างาน ทีมงานบุญรอดนี่สบายเลยทำทางหน้าฝนนี่ วิ่งได้สบายเลย ใครจะไปลงทุนขนาดนั้น อ่ะมาดูด้านนี้ต่อ นี่ก็ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ตักดินขึ้นน้ำเฉยๆขูดเอาดินเปียกๆออกไปฮะ อย่าไปดูเจ้าแคทดีกว่าว่าทำอะไรต่อ หลังเจ้ารถไดนาแพ็กนี่บดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆฮะ นี่เอากองไว้ก่อน ดินเปียกๆนี่เอากองไว้ก่อนฮะ เดินมาไล่ดินเนี่ยไล่ดินตัวเปียกนี่ออกครับด้านข้างไว้ด้านข้างครับ โอ้เสียงเครื่องนี่นิ่มมากเลย เจ้าแคทตัวนี้ D2 นะ ของหัวหน้าโจ้ยนี่ DGC นะ คันนี้ DC เอ้ D2 ครับ อ่ะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บุญรอดได้ผ่านมาแวะ ดูครับการทำถนนครับ ของบริษัทศรีประโคนชัย อ้าวนี่ยุบลงไปเกลี่ยลงไปอีก อย่าให้รถไดนาแพ็กบดอีก เพราะว่าดินตรงนี้มันแห้งไอ้ดินแถบซ้ายนี่มันเปียก นี่ดินที่กองไว้นี่มันเปียกเอาดินแห้งโรยใหม่ๆอย่าให้รถบดอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มTeam ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามบุญรอดดั้มTeam ครับ สวัสดีครับ